สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เรามีเมนูน้ำพริกมาฝากกัน วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกกะปิกัน ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี มะเขือพวง พริกขี้หนูสวน มะนาว น้ำตาลปี๊บ กระเทียม กะปิ น้ำปลา น้ำอุ่นค่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา เดี๋ยวเราจะใส่กระเทียมไทยลงไปนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กีบ พริกขี้หนูสวน วันนี้เราใช้ประมาณ สี่สิบ เม็ดนะคะ ถ้าหากว่าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ลดพริกลงได้นะคะ เพราะพริกขี้หนูสวนน่ะจะมีความเผ็ดมากกว่าพริกจินดาสีแดง เดี๋ยวเราโขลกรวมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ โขลกละเอียดประมาณนี้พอค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กะปิลงไป ในการตำน้ำพริกกะปิให้อร่อยยิ่งขึ้น กะปิที่ใช้ต้องเป็นกะปิที่รสชาติดี เราจะใส่กะปิลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ มะเขือพวงค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือพวงลงไป แล้วก็บุบๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะเหลือบางส่วนเอาไว้แต่งหน้า เราแค่พอบุบๆมะเขือพอค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เราจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ เพราะน้ำพริกกะปิต้องมีรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ แล้วก็เผ็ดตาม เราจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะกะปิเรามีรสชาติเค็มนิดนึง มะนาวค่ะ น้ำพริกเราจะไม่ค่อยมีน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำต้มสุกลงไป แต่น้ำเนี่ยต้มสุกแล้วเราทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ เราเติมไปประมาณสามช้อนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ถ้าน้ำน้อยไปเราเติมน้ำได้อีก แล้วเดี๋ยวเราชิมรสชาติแล้วก็ปรุงกันใหม่อีกทีหนึ่ง เพื่อนๆชิมรสชาติได้เลยนะคะ เราจะเติมน้ำปลาลงไปนะคะ เพราะว่ารสชาติเราจะไม่มีรสชาติเค็มเลยตอนนี้ เติมน้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยทานคู่กับปลาทูชะอมชุบไข่ทอด มะเขือยาวชุบไข่ทอดที่เราทำไว้นะคะ ตักใส่ถ้วยกันเลยค่ะ น้ำพริกกะปิเนี่ยเราสามารถเก็บไว้ทานได้หลายวัน แต่วิธีการเก็บก็เก็บไว้ในตู้เย็น อยากทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำพริกกะปิทานคู่กับปลาทูทอด ผักลวก หรือจะเป็นมะเขือยาวชุบไข่ทอด ชะอมชุบไข่ทอด เพื่อนๆสามารถดูวิธีการทำได้ที่สัญลักษณ์ตัว ไอ มุมบนด้านขวาเลยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมาก และฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมติดตามที่แฟนเพจเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมาก และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ